การเชิญชวนให้มวลชนม็อบประชาธิปัตย์มาร่วมชุมนุมใหญ่ในวันที่ 29 มีนาคม เพื่อแสดงพลังคัดค้านการเลือกตั้ง แต่กลับมีตัวแทนระดับภาคหรือระดับจังหวัดขอให้เลือกตัวเองในการเลือกตั้งสวในวันที่ 30 มีนาคมนี้ สร้างความสับสนมึนงงให้กับมวลชนม็อบประชาธิปัตย์เป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร จึงจะถูกใจแกนนำนะคะ ติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้จากทีมข่าว DNN ค่ะ
การประกาศนัดชุมนุมใหญ่วันที่ 29 มีนาคมของนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำม็อบประชาธิปัตย์ เพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านการเลือกตั้งจนกว่าจะมีการปฏิรูปด้วยการจัดตั้งสภาประชาชนและรัฐบาลที่มีนายสุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์ สร้างความสับสนมึนงงให้กับมวลชนม็อบประชาธิปัตย์ รวมทั้งมวลชนของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากการนัดชุมนุมใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายของครั้งสุดท้ายในหลายๆ ครั้ง เพื่อคัดค้านการเลือกตั้งจนกว่าจะมีการปฏิรูปการเมืองก่อน สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงกับแนวทางการเลือกตั้งสวในวันที่ 30 มีนาคม เนื่องจากมีตัวแทนม็อบประชาธิปัตย์ระดับภาคหรือระดับจังหวัดลงรับสมัครเป็นจำนวนมาก โดยมีการใช้ทีวีดาวเทียมช่อง Blue Sky Channel ของพรรคประชาธิปัตย์ทำสปอตโฆษณาหาเสียงเชิญชวนให้มวลชนของม็อบเลือกผู้สมัครสวเฉพาะที่เป็นเครือข่ายหรือเป็นแนวร่วมของม็อบเท่านั้น ซึ่งการให้ผู้สมัครสวสายม็อบประชาธิปัตย์หาเสียงผ่าน Blue Sky Channel หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้งสวเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากมีข้อห้ามจากกกต.ไม่ให้ผู้สมัครหาเสียงนอกเหนือจากที่กกต.กำหนดให้ เพราะจะสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบกับผู้สมัครรายอื่นที่ไม่ได้ออกสื่อ แต่ปรากฏว่า Blue Sky Channel ของม็อบประชาธิปัตย์ กลับนำผู้สมัครสวในเครือข่ายของตัวเองมาหาเสียงเลือกตั้งออกทีวีเกือบแทบจะทุกคน ซึ่งการกระทำของนายสุเทพและแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ครั้งนี้สร้างความสับสนมึนงงให้กับมวลชนที่จะเลือกตั้งสวเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะมวลชนในภาคใต้ เนื่องจากการนัดชุมนุมใหญ่ครั้งสุดท้ายของครั้งสุดท้ายในหลายๆ ครั้งวันที่ 29 มีนาคมนี้ ได้มีการสั่งการให้แกนนำระดับภาคหรือระดับจังหวัดระดมมวลชนมาแสดงพลังคัดค้านการเลือกตั้งอีกครั้ง จนกว่าจะมีการปฏิรูปการเมืองด้วยการจัดตั้งสภาประชาชนก่อน แต่ในขณะเดียวกันแกนนำระดับภาคและระดับจังหวัดเกือบทุกจังหวัด ก็ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งสวที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 30 มีนาคมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะหาเสียงด้วยการประกาศว่าเป็นตัวแทนหรือได้รับการสนับสนุนจากกปปส.หรือจากม็อบประชาธิปัตย์ จึงขอให้มวลชนช่วยกันสนับสนุนตัวเอง ไม่เช่นนั้นจะเสียเปรียบคู่แข่งจากฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งกรณีดังกล่าวสร้างความสับสนให้กับมวลชนม็อบนายสุเทพในภาคใต้และจังหวัดฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากทางหนึ่งแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็ขอให้มาร่วมชุมนุมใหญ่ในวันที่ 29 มีนาคมเพื่อแสดงพลังคัดค้านการเลือกตั้ง จนกว่าจะมีการปฏิรูปการเมืองก่อน ขณะที่อีกทางหนึ่งแกนนำระดับภาคหรือระดับจังหวัดของพวกเขาก็ลงสมัครรับเลือกตั้งสวกันอย่างคึกคัก ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนายสุเทพพยายามที่จะออกตัวถึงสาเหตุที่ไม่ขัดขวางการเลือกตั้งสวว่า เป็นเพราะการเลือกตั้งสวไม่เหมือนกับการเลือกตั้งสส เพราะสวไม่ใช่นักการเมือง แต่คำชี้แจงของนายสุเทพก็สวนทางกับข้อเรียกร้องให้สวมาจากการแต่งตั้งของฝ่ายตัวเองก่อนหน้านี้ โดยให้เหตุผลว่า หากให้สวมาจากการเลือกตั้ง ก็จะเป็นสภาผัวเมียหรือทำให้พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองส่งตัวแทนเข้าไปเป็นผู้สมัครได้ แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่า หากเป็นตัวแทนหรือหัวคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์หรือของม็อบนายสุเทพกลับไม่เป็นไร สามารถลงรับสมัครสวได้ ซึ่งท่าทีและจุดยืนที่กลับไปกลับมาและขัดแย้งกันเองของแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ ทำให้มวลชนสับสนมึนงงเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับคำถามที่ว่า หากการเลือกตั้งสวไม่จำเป็นต้องรอการปฏิรูปก่อน แล้วทำไม การเลือกตั้งสสซึ่งใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน ใช้กกต.ชุดเดียวกัน ใช้กฎหมายเลือกตั้งเหมือนเหมือนกัน และที่สำคัญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เป็นคนกลุ่มเดียวกัน แล้วทำไมการเลือกตั้งสสจึงต้องปฏิรูปก่อน แต่ทำไมการเลือกตั้งสวจึงไม่ต้องรอให้นายสุเทพเข้ามาปฏิรูป คำถามเหล่านี้กำลังสร้างความสับสนอลหม่านให้กับมวลชนม็อบประชาธิปัตย์ เป็นอย่างยิ่ง ทีมข่าว DNN รายงาน